สั้นมือนี้หมอลำเรื่องต่อกรหมอลำขวัญใจพญาแถน ทำการแสดงอยู่ที่วัดป่าจันทรังสีบ้านนาเจริญครับตำบลนาจารอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นวันนี้มีซอแอนอรดีมาด้วยนะครับบานนท์สิพาไปเบิงสงครามศาสตร์ปาดปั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 ด แม่เอ๋บอกหาโมงแรงว่าสันสิมาหาลูกไส้ล่ะ แม่มารอบนี้ให้ข่อยถ่ายรูปน้ำจากบาทได้เด้อเก็บไว้เป็นที่ระลึก ย่ำข่อยปิดวงข่อยสิได้ไปเปิดเบิ่งรูป สวัสดีแม่สำรอง อยู่ไก่จากชลบุรีพัทยาเบิงไลสดครับแม่ เบิงสนามมือนี่ เพิ่นว่าเป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตว่าซั่นบ่นนบ่ได้เข้าไปในวัดอยู่ สวัสดีแม่รัตนมนจันดา ได้จากเบานนเพิ่นว่าป้าดสงครามศาสตร์แม่มาก่อนนั่งหนามาซาบ่ได้เบิง แม่นบ่แม่ <laughs> โอ้ย
นั่งหน้ามาซ่าบ่ได้เบิ่ง
มาซาบ่ได้เบิงเด้อพี่น้อง โอ้ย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 ข่อยสะอ่อนหลายสะอ่อนพี่น้องสีชมพู ปาด บ่แม่นมาเบิดตำบลมาเบิดอำเภอสีชมพูล่ะบ่ผู้นั้นปานนั้นยังเอารถสามล้อแกสาดมาอีก แมนแม่ปาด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 พี่น้องแช่เด้อแช่แช่ นะครับมาเบิงศาสตร์มาเบิงสงครามศาสตร์ ปาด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 โพดโพบักแตงโมบักทุเรียน
บ่นุ่น
สวัสดีครับ
ที่ทำบุญนำเนี่ย
โอ้ทำบุญนำพ่อเจ้าซื้อหยังนี่อ้าย
เออ อ่าซื้อไอ้นพร
นบ อ้ายนบพร
ครับ
สาธุครับได้บุญน้ำข่อยได้หลายบุญหลายสายย่าบุญฮอดจอดถึงจะมีบุญร่วมกันหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยไร่หนึ่งร้อยตารางวาสาธุน้ำอายเด้อสาธุครับไปแห่น้ำบอนี่
ฮะ
ไปแห่น้ำบอนี่
ไม่ได้ไปดอกมันเป็นวัดจันทร์
โอ้ยมวนปัญญังนี่มีหมอลำก่อนซิ่งพร้อม
ถ้าว่าแม่นเป็นวัดละเสาร์อาทิตย์จะสิไปอยู่
โอ
ไป้ไปอยู่
เสียดายเสียดายมีฮอดรถแห่มีฮอด กองเงา มือแรงเบิงหมอลำใจเกินร้อยอีกม่วนเบิดมือไหม
เออนั่นแหละแม่นแต่ว่าไอ้ที่เสียดายอยู่มันเป็นวัน
ป๊า ด วันจันทร์เนาะแมนแมน
ธรรมดา เพราะว่ายามเช้ามาต้องเฮ็ดงาน
เหตุงานบ่สาธุน้ำอายเด้อสาธุสาธุสาธุ นี่พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดบุญน้ำปาดคนเฮ็ดน้ำบุญน้ำบ่น้นหลายหลาย แม่ทอแก้วแม่เพิ่งตื่นหกโมงทางประเทศไอซ์แลนด์ภาพชัดเสียงชัดเจนมาก แม่เจ้าคือไปอยู่ไก่แท้บ่หนาวบ่ไปอยู่ไอร์แลนด์ เฮ็ดบุญน้ำบ่น้นไปแม่ทอแก้วมาเฮ็ดบุญน้ำเพิ่นเด้อสวัส สวัสดีแม่หาไทยชนกแม่ไพรีอาจมนตรีครับ แม่ต้อยแม่บายสีส่งเงินทำบุญไปแล้วนะคะสาธุครับเทวบุตรเทวดานำเบิงแม่ต้อยผู้มัดปิดท้ายปิด ยอดต่อยอด ต่อบุญกับพี่น้องเด้อ แม่น้อยนิยมก็โอนทำบุญน้ำแล้วแม่ประคองก็เฮ็ดบุญน้ำแล้วแม่นบอแช่แล้วนะครับในน้ำปกปักรักษาอีพออีแม่ขาดบ่มังบ่มีก็ให้เจ้ามีเจ้ามังขาดบ่รวยก็ให้เจ้ารวย ขอให้เทวบุตรเทวดาดลจิตดลใจรางวัลที่หนึ่งไปหาอีพ่ออีแม่ผู้ร่วมบุญ นะครับให้ถึงรางวัลที่หนึ่ง ในงวดวันที่หนึ่งนี่เด้อดลจิตดลใจเทวบุตรเทวดามีแต่อีพ่ออีแม่เฮ็ดบุญนำ เฮ็ดบุญนำบ่นนบ่นนเป็นคนมีวาสนาอีหลีแม่เป็นคนมีวาสนา มีบุญญาธิการ เพราะว่าบ่นนปีนี้ได้ได้ได้ปิดทองฝังลูกนิมิตสิบสี่โบสถ์แล้วก็บ่นนก็เฮ็ดบุญตลอด นะครับให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเจ้ามั่งเจ้ามีคือหัวหน้าบอยศิริชัยจับมองใดบายมองนั้น แบให้ได้เงินหมื่นกำให้ได้เงินแสนนะครับ เฮ็ดเฮ็ดแนวสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็บ่ให้ขัดบ่ให้ค่าบ่ให้ของเฮ็ดราบรื่นคือคลองน้ำไหลแตกสดๆเด้อเงินก็ได้ วันนี้อยู่ที่บ้านวัดป่าจันทรังสีครับแม่นะครับตำบลนาจารอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นมื้อนี้มีซอมาพร้อม วันนี้น่าจะไลฟ์สดอยู่ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงบานนท์สิบอกอีกรอบนึงเนาะว่าไลฟ์สดอยู่เพจใด สวัสดีจ้าบานนท์คิดฮอดหมอลำใจเกินร้อยคิดฮอดมากอดแม่ ถ้าได้ใจคิดฮอดบ่มากอดมันกับ บ่สมกับคิดฮอดเนาะ บานนท์สิพาไปเบิงสงครามศาสตร์ มันเป็นงานสุดท้ายของขอนแก่นพร้อม สวัสดีแม่สถานศรีหาวงศ์ครับศรีหาวงศ์นี่นามสกุลแถวบ้านบานนท์หลายหลายเป็นนายกกะแมนเป็นอบตกะแมนเป็นข้าราชการกะแมนนามสกุลศรีหาวงศ์ สวัสดีแม่ชวีอุดมศิลป์ครับ